Hewame sotang Hekang samayang pakawa Paranasi yang wihara diisipatane Mikataye tatraku Panjawa kiepiku aman เมพิเวอันตาปชิเตนนวตาโยจยังตาสุขมะสุขัลิกานุโยโคฮิโนัโมโตชนิโอนาริโยอนาสันหิ โตโยจายังอัตะกิลามะทานุโยโคตุโคอนาริโยอนาตสันหิตโตเอเตเตปิคะเวอุโคอันเตอนุปคัมมะมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะปิสัมพุทธาจักุกรณีย นาการณีอุปสมัยยะปินยะยำพุทธายนิพพานายะสังวาตติกตตมัจจาสาพิขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากขุการนิพานายะสังวาตติไอยเมวอริ ยโยอัตถังกิโกมะโคสัยยะทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายามสัม สติสัมมาสัมมาทิอายังโขสาภิเทเวมาชิมาปฏิปทาตถาคตเตนะอภิสัมภูสัมภูทายนิพานัน สังวาติอิทังโคปนาปิคะเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณามปิทุก คมโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโคปิเยหิวิปโยโคทุู โอยัมปิชังนลปฏิตามปิทุกขังสังขิตเตนะปันจุปาทานาขันตาทุกขาอิทังโคปนาปิขเวทุกขสมุทะโยอริยสัจจังยายังตานาปโนภาวิกานันทิราคัสหคตาตาตตาตตาพินันทิ นิสัยนปิฆเวทุกขนิโรธโออริยสัจจังโยตัสายเวตันหายาเสสวิราคันิโรธโอจตโอปตินิสขโคมุติอนาลโยอิทังโคปนปิฆเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจั ังอัยเมวะอริโยอัตถังกิโกมัคโคสัยยทิทังสัมมาทิ s ิสัมมาสังกัปปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายามสัมมาสติสัมมาสมาธิ ทิฏังถูกขังอริยสัจจันติเมผิขเวปุเพอนันลสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิญาณงอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอานุโกอุทปาทิตังโขปนิทังทูกขังอาิย อสตรจังปริญยายันติเมพิกเวผูเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุมอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปรินญาตั ันติเมปิคะเวปุก เพอนันตสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทตปาทิยานังอุทตปาทิปัญญาอุทตปาทิวิชฌาอุทตปาทิอาโลโกอุทตปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมผีขเวปุเพอนันตสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุต ปาทิยา낭อุทตปาทิปัญญาอุทตปาทิเวชาอุทตปาทิอโลโกอุทตปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตพันติเมผิกขเวปุกเพอนันทสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทตปาทิยาังอุต ปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโขปนิทังมทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหีนันติเมพิคะเวปุเป อนุสุเตสุธรรมิสุจักขุงอุทตพัทิญาณุตตพัทธิปัญญาุตตพัทธิวิชาอุทตพัทิอาโลโกุตตพัทธิอิขังทุกขนิโรธุอริยสัจจันติเมภิขเวปุเพอนุสุเตสุธรรมิสุปาทิวิชาอุทปา ติอาโลโกอุตปาทิตังโคปนิทังทุคนิโรตุอริยสัจสัจชิกาตักพันติเมภิกะเวปุ อนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุณอุทตปานติยานังอุทปานติปัญญาอุทปานติวิชาอุทปานติอาโลโกอุทปานติตังคูปนิทังตัวคันิโรัวตัวอริยสัจสัจจิกตันติเมผีขเวปุพีอนันโนสุเตสุธรรมเม Oi สูจค உथपाthยานา உทपाธิ পাnya உथपाที่वेച உठपाth আลก อุทตปาทิทังตุคนิโรธครรมิเนปฏิปทาอริยสัจจันติเมผิเขเวปุเปอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุมอุทตปาทิญาณังอุทตปาทิปัญญาอุทตปาทิวิชชาอุทตมิเนปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตา ติเมพิทเวปุเพอนันโนสุเตสุทัมเมสุจักคุงอุทตปาทิยานังอุทตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชญาอุทตปาทิอาโลกอุทตปาทิตังโคปนิทังทุวคานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุมอุทัปาติญาณังอุทัปาติปัญญาอุทัปาติวิชชาอุทัปาติอาโลโกอุทัปาติยาวะกีวันจะเมผิกขเวอิเมสุจัตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทั

บุตโตปจัญญาสิงยโตจะโคเมปิคเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาัตสาการังยาาปูตังยานาทสสังสุวิสุตังอโหสิอัตถหังปิคเวสเกวะเกโลเกสัมมาลเก พระมเกสสัมมาพรามิญาปชาญาสเทวมนุสายานุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมโพธโอปจัญญาสิงญาณจัปนเมธาสนังอุตปาธิอากุปปาเมวิมุตติอิยมันติมาชาตินาติธานิปุนาภวุ ติอิทัมโัวจะภาควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขูภาควาโตปสิตังอภินันตุงอิมาสมิงจะปัญวัยยาการณาสมิงพันยมาเนอายาสัมมตโกฏัญญะสวิรชังวีตัมมะลังธรรมมาจากคุมอุทปาทิยังกินจิสมุทเต ยะธรรมเจ้าภควตาธรรมะจักเกภุมมาเทวาสาธมนุสวสุ สิยังอิสิปตะเนยมิีคาทายะอนุตรังธรรมมาจากังปวัติตังอปติวัติยังสมเนนะวาพรมเนนะวาเทเวนะวามะเรนะวาพรหมุนาวาเกณฑิวาโลกัสสี โอมานังเทวานังสัตถังสุตตวะจาตุมหาราชิกาเทวาสัตตมนุสเวสุงจาตุมห นังเทวานังสัตถังสุตตวะตุสิตาเทวานสัตตมโนสเวสุงตุสิตานังเทวานังสัตถังสุตตวานิมมานารติเทวานสัตตมโนสเวสุงนิมมานารตินังเทวา ตวะปารณิมมิตตวะสวัสดีนางเทวานังสัตยังสุตวะพระมกายิกาเทวะสัตมนุสาเวสุ วตฺตาภารณสิมติตํขปติวติยํ yang วาภมเนนวาเทเวนวามารเณนวาพมุณาวา อิติหะเตนะันเนนะเตนะโมโหเตนะยาวะพระมลโลกาสัตธุอาภูคาจัมปเวทิอาปะมาโนุจโอะลาโรโอภาโสโลกีปารตุนะโหสิอติกัมเมวะเทวานะ วัตถุโขโขทันโยอัญญาสิวัตถุโขโขทันโยติอิติทังอายะสมะตุโทันยาสัอัญญุขทันโยตเววนา Ewa wa, สิปตาเยมิคาตาเยตระรโคปะคะวะปัญจวะคีเยภิกขูอามันเตสิทเวเม ชิตเตนะนเสวิตาพายโยจายังตาเมสุขามัสุขันลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปตุจานิโกอนาริโยอนาตาสัน ตโยจายังอัตตกิรมาคานุโยโคตุโคอนาริโยอนาัตสันติโตเอเตเตปิคะเวอุโคอันเตอนุปปัมมะมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะปิสัมพุทธาจักุกะรณี

สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกับปูสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวะสัมมาวายามมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาปิทะเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมโพ โตตาจักขุการณียานักการนียูปัสสมายาปิญญาญสัมโพธายนิพานายสังวาตติอิทังโหปนาปีขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขาสาปิทุกขาปิเยหิสัมปโย โคตุโคปิเยหิวิปโยโคตุโคยัมปิตชังนราปิตตัมปิตุขังสังคิตเตนะปัญจุปาทานาขันธาทุกขาอิทังโคปนาปิขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตันหาโปโนยติทัง ธรรมตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทงอังโคปนภีคะเวทุกันิโรโออริยสัจจังโย,าายตัสสาเยวตัณหายาเสสวิราคันิโรโอจักโคปตินิสักโคโมติอนาลโยอิอทงอังโคปนภีคะเวทุ ทานิโรธัมมินิปฏิปทาอริยสัจจังอยัมเมวะอริโยอัตถังกิโกมัคโคสยติธังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมวาญามัสัมมาสติสัมมาสมา ทิฏังทุคขังอาิยสศาจันติเมผิขเวปุเพอนันลวสุเตสุธรรมเมสุจักคุ้มอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุคตขังอาิย ยสัจจังปริญญายันติเมพิกะเวผูเพอนันตุสุเตสุธรรมเมสุจักคุ้มอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชฌาอุตตปาทิอินญาตันติเมพิกะเวผูเพอนันตุสุเตสุธรรมเมสุจักคุ้ม อุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชฌาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมพิคะเวปุเพะอนัตโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตต อุทิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตักพันติเมผิกขเวปุกเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปา ทิอาโลโกะอุทตปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุตโยอริยสัจจังปะหีนันติเมพิคะเวปุเปอนันโนสุเตสุทัมเมสุจักคุมอุทตปาทิญาณังอุทตปาทิปัญญาอุทตปาทิวิชาอุทตปาทิอาโลโกะอุทตปา ทิอิกทางทุกขนิโรธอริยสัจจันติเมพิคะเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุมอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชฌาอุตตปาทิอาโลโก้อุตตปาทิตัง